สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับโฟกัส วันนี้แล้วก็ผมก็จะมาสอนโหลด add-on ผจญภัยที่ผมเล่นนะครับ ที่มันสู้กับ monster ตัวนั้นแหละ ผมไม่รู้จะเรียกมันอะไร ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าผมทำได้ ให้กดตรงนี้ครับ นี่ กดตรง เดี๋ยวผมให้ดูครับ ไม่น่ากดเลย แป๊บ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  ว้า กดตรงนี้ครับ นี่กดตรงนี้กดไปเลย กด ไม่ต้องกดค้างกับผมครับ ผมแค่จะทำให้ดูเฉยๆเพราะผมไม่มีอะไรช่วยเลย กดดาวน์โหลด แป๊บหนึ่งครับ รอแป๊บหนึ่งครับ ดาวน์โหลดแป๊บเดียว เสร็จแล้วกดออก ไปที่ อาร์ เอส File Explorer กดไปที่ที่เก็บข้อมูล ดาวน์โหลด กดค้างครับ พูดผิด เป็นชื่อ R R O O M C P A C K M C P A C K ครับ กดตกลงไป กดอีกครั้งหนึ่ง เป็นชื่อสำเร็จ มันก็จะแบบ โอ้ย เข้าเกม Minecraft นะครับ เป็นอะไรที่แบบ ผมเพิ่งใช้แอปนี้แล้วผมเพิ่งใช้แอปแอปนี้ไปครั้งแรก ผมก็ทำเป็นแต่แบบนั้นนะครับ ผมเพิ่งใช้แอปนี้ครั้งแรกครับ แบบเพิ่งใช้ อาร์ เอส File Explorer กับกับ กับเว็บไซต์นั้นไปครั้งแรก ผมก็แบบทำได้แต่แบบนั้นแหละครับ ถ้าแบบอย่างอื่นผมอาจจะทำไม่เป็นนี่ครับ นี่แล้วนี่ อันไหน ผมโหลดมาสามอัน เหตุผลที่มีอยู่สามอันนะครับ อันนี้ก็คือใช้เล่น ส่วนสองนี้ก็คือสาธิตครับ ก็คือแบบสองนี้ก็คือสอนโหลด แต่อันนึงมันล่มผม ผมก็เลยถ่ายใหม่ อันนี้ก็แปลว่าอันนี้คือคลิปที่เจ็ด คลิปที่เจ็ดของวันอาทิตย์นี้ แต่ผมไม่ได้ลงวันอาทิตย์นี้หรอก วันนี้ก็ วันที่สี่ อาทิตย์ที่สี่ ตีหนึ่งห้าหก เข้าอย่างรวดเร็วครับ มันก็จะเป็นหน้า <coughs> มันก็จะเป็นหน้าแบบนี้แหละครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาทำได้ไงครับ มันเป็นแบบนี้มันก็สุดยอด นี่ครับ นี่ครับเราก็เข้ามาแล้วนะครับ ถ้าใครอยากเล่นก็แค่เดินไปเหยียบแผ่นเหยียบตรงนั้นนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พอกันเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการหา add-on มารีวิวหรือสอนโหลดต่อไปนะครับ หรือให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นแหละ บายครับ จะไปนอนแล้ว บาย